ถ้ามองไปเผินๆแล้วมันเหมือนเราขึ้นบันไดลอยอยู่กลางอากาศ กลางท้องฟ้าและเมฆเหล่านั้นเลยล่ะค่ะ เพราะเจ้าบันไดนี้มันลอยอยู่สูงเหนือพื้นดินเกือบ 800 เมตรค่ะ นอร์เวย์เป็นหนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อว่าน่าอยู่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเราพูดถึงนอร์เวย์ก็จะนึกถึงแสงเหนือ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยธรรมชาติสวยงามที่เขาบอกว่าปราศจากการปรุงแต่ง หาดูได้ที่นอร์เวย์ค่ะ คุณจะเจอกับป่าไม้ เจอกับลำธาร เจอกับภูเขา สวยงามสมบูรณ์แบบมากๆ ถ้าใครไปเที่ยวจะเคยเห็นบางทีจะมีพวกหมู่บ้านชนบทเล็กๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อีกหนึ่งไฮไลท์ในการท่องเที่ยวของนอร์เวย์นั่นคือเส้นทางการปีนเขาค่ะ ล่าสุดนอร์เวย์เปิดตัวมาแล้ว เป็นบันไดลอยฟ้า หรือที่เรียกกันว่าบันไดสตีเกิลค่ะ บันไดนี้ลอยอยู่บนกลางอากาศเลยค่ะ มีทั้งหมด 120 ขั้น ทอดตัวยาวไปประมาณสัก 40 เมตรได้ แล้วก็จะทำมุมเฉียงประมาณ 45 องศากับหน้าผาหรือว่าภูเขานั่นเอง ที่ใช้คำว่าลอยฟ้าก็เพราะว่าเจ้าบันไดเนี้ยมันถูกห้อยอยู่เหนือพื้นดินเกือบ 800 เมตร เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปเนี่ยอยู่กลางอากาศเลยละค่ะ ถ้าจะไปขึ้นบันไดลอยฟ้าต้องทำยังไง อย่างแรกคุณต้องเป็นนักปีนเขาก่อนนะคะ แล้วก็จะต้องปีนเขาไปตามเส้นทางที่เรียกว่าเบียเฟราตาเป็นภาษาอิตาเลียค่ะ ซึ่งแปลว่าเส้นทางเหล็ก เหล็กจริงๆ หินจริงๆ เส้นทางนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าตลอดเส้นทางเนี่ยมันจะมีแค่สายเคเบิลเท่านั้น แล้วก็จะมีพวกห่วงเหล็กให้เราเกาะไปมีราวบันไดไปตามเส้นทาง ซึ่ง น่าหวาดเสียวมากๆ เส้นทางนี้จะมุ่งหน้าขึ้นสู่ยอดเขาโฮเวน เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราไปถึงยอดเขาโฮเวนเนี่ย เส้นทางนี้คุณจะได้สัมผัสสิ่งที่สวยที่สุด วิวที่สวยที่สุด ฟินที่สุดก็ว่าได้ ล่าสุดตอนนี้ในเส้นทางนี้มีบันไดลอยฟ้าแล้วค่ะ เมื่อขึ้นไปถึงจุดหนึ่งระยะหนึ่งก็จะเจอกับเจ้าบันไดสตีเกิลที่เขาเพิ่งเปิดตัว แปลว่าถ้าคุณจะไปขึ้นบันไดลอยฟ้านั้น คุณจะต้องปีนเขาขึ้นไปแล้วระยะหนึ่งนะคะ ไม่ได้ขึ้นจากพื้นดิน ประสบการณ์ลอยฟ้าเขาบอกเมื่อไหร่ที่เราเดินขึ้นไปอยู่บนบันไดลอยฟ้าเหล่านั้น คนข้างล่างมองขึ้นไปเนี่ย เห็นเหมือนเราเดินอยู่กลางเมฆเลยล่ะค่ะ เหมือนลอยอยู่กลางอากาศยังไงอย่างนั้น เพราะตัวบันไดนั้นลอยอยู่เหนือพื้นดินสูงเกือบ 800 เมตร เขามีคำแนะนำด้วยค่ะ ถ้าคุณใจถึงตอนที่ขึ้นบันไดลอยฟ้า ลองมองลงมาข้างล่าง คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆ รับรองความคุ้มค่า ชดเชยความหวาดเสียวที่ต้องเจอเลยละค่ะ เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาโฮเว่นเขาก็จะมีที่ให้พักนะคะ เป็นจุดแวะพัก แล้วก็ยังมีร้านอาหาร มีเครื่องดื่มร้อนๆให้บริการ ส่วนขาลงง่ายหน่อยค่ะ เพราะว่าบนนั้นเขาจะมีกระเช้าลอยฟ้าที่สามารถพาคุณลงจากยอดเขากลับมาสู่พื้นดินได้ภายใน 5 นาที แล้วก็แน่นอนค่ะยังคงได้สัมผัสวิวธรรมชาติ 2 ข้างทางไปตลอดทาง บริษัท Low and Active ค่ะ ก็คือบริษัทที่เป็นเจ้าของกิจกรรมกลางแจ้งเหล่านี้เขามีคำแนะนำนะคะ เรื่องของราคาแล้วก็การให้บริการ สนนราคาสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าคุณจะปีนบันไดลอยฟ้าบวกไกด์ด้วยบังคับว่าต้องมีไกด์นำทางค่ะ ราคาจะอยู่ที่คนละ 5,800 บาท และสำหรับเด็กราคาก็จะกระเถิบลงมาหน่อย และแน่นอนต้องมีไกด์ร่วมทางไปด้วยนะคะ เด็กต้องอายุไม่ต่ำกว่า 12 ปี ราคาอยู่ที่ 5,200 บาทต่อคนค่ะ ส่วนเรื่องกฎกติกาต่างๆ เพื่อความปลอดภัย อย่างแรกเลยเป็นกฎเหล็กนะคะ นั่นก็คือทุกคนที่ไปใช้เส้นทางการปีนเขาหรือบันไดลอยฟ้า ร่างกายจะต้องถูกยึดกับลวดสลิงอย่างหนาแน่นตลอดเส้นทางตลอดการปีนเขา และกิจกรรมนี้เหมาะสำหรับนักปีนเขาหรือใครที่มีความฟิตของร่างกาย มีความพร้อมเป็นนักผจญภัย แต่ก็บอกไว้เลยว่าที่สำคัญถ้าคุณมีร่างกายพร้อมมีจิตใจพร้อม เรื่องการขึ้นบันไดลอยฟ้ามันก็ไม่อยู่ไกลเกินเอื้อมค่ะ สิ่งหนึ่งที่เขาบอกมาว่านอกจากความท้าทาย สิ่งที่ท้าทายนั้นไม่ใช่การขึ้นบันไดค่ะ แต่มันคือการได้ไปสัมผัสความรู้สึกถึงความสำเร็จที่เราสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจเอาไว้ต่างหากค่ะ เรื่องราวดีๆ แบบนี้ติดตามได้ทาง nippononline ทาง dummiestv Thailand นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วย เราจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆ ร้านบ้านก้ามปู Tropical Cafe มีทั้งกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ขนมเค้กน่าทานมากค่ะ